แดนเราต้องหากุญแจเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ในนี้มันน่ากลัวมากอยู่ใกล้ฉันไว้นะ โอ้ มีตู้เซฟด้วยอะ มันถูกล็อกทั้งหมดถูกล็อกหมดเลย
Yes!
โอ้ดูนั่นสิมีกุญแจอยู่ในกล่องแน่แน่ มาดูกันว่ามีอะไร ฉันจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้เออน่าขยะแขยงอะ มันขยับได้ด้วยอะ แต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้ โอ้ฉันเจอมันแล้วเอ้ยน่ากลัว มันคือหนอน
All right,
โอ้อย่างน้อยฉันก็เจอกุญแจเยี่ยม อืมแล้วในตู้เซฟนี่มีอะไรแม่จ๋า ใครมารบกวนฉันปิดประตู ฮะแดนมีหัวกินแล้วในเซฟอะ อย่ามาหลอกกันเลยนะเดี๋ยวฉันจะดูเอง ปิดประตูซะฉันจะนอนแม่จ๋าฉันกลัว ฉันบอกเธอแล้วโอ้ โอ้ดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วยครั้งนี้จะเป็นอะไรนะมาดูกัน แต่ครั้งนี้ตาเธอ Oh my god. เออฉันไม่อยากรู้เลยเออ มีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อะโอ้พระเจ้า อย่ากินฉันนะ แต่ยังไงต้องหากุญแจให้เจอกุญแจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากรบกวนเลย โอ้อยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอ้มันอยู่นี่เองเฮ้ยขยะแขยงอะแต่ฉันได้กุญแจแล้วเราต้องเปิดตู้เซฟกันดีกว่าฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีกุญแจอยู่ห้องนี้แน่ๆโอ้ไม่นะ ฮะฮะเธอชอบกุญแจดอกนี้ไหม แดนชอบปะ เธอเลือกตู้เซฟผิดแล้วล่ะ เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้ว ก็ได้สิดู โอ้อะไรอะรู้สึกแปลกๆอะ บางอย่างที่มันลื่นๆเอ้ยแม่จ๋าฉันหวังจะไม่ใช่น้ำมูกนะ โอ้ได้โปรด โอ้ ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะมันอยู่ในนี้เอ๊ะน่าขยะแขยงมันคือน้ำมูกจริงๆหรือเปล่า
Okay.
ช่างเถอะลืมมันไปแล้วไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอนมาดูกันกุ๊กกุ๊กมีใครอยู่บ้างอ้าวแม่จ๋าฉันถูกค้างคาวโจมตีช่วยด้วยช่วยฉันทีแดนฉันคิดว่าฉันเลือกผิดตู้แล้วโอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันต้องไปหากุญแจแล้วเหรอก็ได้อะขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะโอ้มีบางอย่างเลื่อนๆอยู่ข้างในนี้ฉันไม่รู้มันคืออะไรแต่มันทำให้ฉันรู้สึกแย่มันดูเหมือนสมองเลยฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอ๋อกุญแจอยู่นี่ไงแล้วเมื่อกี้คืออะไรอะคิดไปนะเดี๋ยวฉันจะเปิดตู้เซฟเองและข้างในคือ โอ้ว้าวรถเข็นเด็กน้อยน่ารักจังเลยและใครนอนอยู่ในนี้นะ แม่จ๋ามันคือโครงกระดูกเล็กๆอะเอามันออกไป เออมีกล่องใหม่มาแล้ว
Okay.
เราใกล้จะถึงความจริงแล้ว เออครั้งนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะ ไม่มีปัญหามีบางอย่างที่นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วย โอ้ฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะ เราต้องเจาะมันเข้าไป รู้สึกเหมือนเจลลี่เลยอะอ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆ ฉันกำลังเข้าใกล้กุญแจแล้ว อ๋อ นี่ไงกุญแจ โอ้เย่อีมือเหนียวจัง และอะไรอยู่ในตู้เซฟนะ เราไม่ไหวแล้วอยากรู้ โอ้แดนช่วยด้วย ฉันถูกลากลงไปนรกอะช่วยด้วย ฉันไม่อยากให้เธอไป ออกมานะ ตีเลยตีเลยเฮ้ยเธอโอเคมะ เยี่ยม งั้นแล้วกล่องต่อไปมันแล้ว เราต้องไปหากุญแจ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แม่จ๋า นี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ ฉันกลัวหนูที่สุดนะเร็วเข้ามิสเตอร์เมาส์ฉันแค่อยากได้กุญแจ อย่ากัดฉันนะ เจอกุญแจแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่กุญแจ เอามันออกไป เฮ้อแล้วกุญแจอยู่ไหนอะโอ้ยอยู่นี่เอง ไหนที่สุดมาเปิดตู้เซฟกันดีกว่า พร้อมหรือยัง อะไรอยู่ข้างในอะเออ มีอาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะทำไมของเราถึงเป็นสีแดงอะมันคือเลือดหรือเปล่าเนี่ย ฉันกลัวเลือด มีอาตื่น แล้วเข้าตื่นสิตั้งสติก่อน เธอคือคนต่อไปที่ต้องไปหากุญแจนะ
Could you
เออก็ได้ไม่มีปัญหา หวังว่าคงไม่มีของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะเออมีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย รู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะมันคืออะไรอะอืม ต้องขุดไปเรื่อยๆ โอ้เมื่อไหร่จะเจอกุญแจนะ อ๋อ นี่ไงกุญแจ ไปเปิดตู้เซฟกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นกุญแจสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ เออดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง แดนอยากกดไหม เอาเลย เออ เธอกดดีกว่า ก็ได้กดแล้วนะ เออ อะไรกันเนี่ยแม่จ๋าให้ตาย ฉันถูกลาดด้วยของเหลวเยอะมากเลย หวังว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ เออ แดน มีกล่องใหม่มาแล้ว ไปเปิดแล้วเข้า เออ ฉันต้องเปิดอีกแล้ว เอาล่ะ มาดูกันว่าอะไรข้างใน วันนี้ไม่อะไรขยับได้อีกแล้ว แต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออ เออ เออ ฉันอยู่ไหนอะอ๋อเจอแล้ว แต่อะไรอยู่ข้างในอะเอาไม่นะ สิ่งนี้ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือแมลงสาบขนาดตัวใหญ่เท่ากับนิ้วของฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้ว อะไรอยู่ข้างในนะโอ้โอ้มีอามีอาเออฉันพยายามจะไม่ขยับ แต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะ เอาออกไปทีแดนมันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะจบกัน มันต้องกินฉันแน่ๆทำยังไงดี ฉันสลัดมันออกแล้วน่ากลัวมากไม่เอากล่องมาแล้ว อีกแล้วมันมีกี่กล่องกันนะ ฉันหวังว่ามันจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน เอ๊ะมีบางอย่างเลื่อนๆอีกแล้วทำไมฉันถึงเจอเรื่องน่าขยะแขยงอะ เอาล่ะเราต้องตั้งใจหากุญแจ สัมผัสมันทำให้ฉันนึกถึงอึเลยอะ น่าขยะแขยงจริงๆดีนะไม่มีกลิ่นเหม็นงั้นก็ดีโอ้ฉันพบกุญแจแล้วเอ๊ะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมะ โอ้มันคือช็อกโกแลตวิเศษไปเลยอร่อยมากอย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆอยากลองไหมแดน ก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะ อะไรอยู่ข้างในนะต้องเป็นของดีแน่ๆอืมมาดูกัน โอ้มันคือฟักทองงั้นเหรอฉันบอกแล้วมันดีฟักทองจะไม่ทำอะไรเราหรอก แล้วอะไรอยู่ข้างในอะ มีอ๋อกุญแจอยู่ข้างในเราจะได้ออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุดเย้ เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้วออกไปกันเถอะ ฉันหวังว่าเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะ มาลองเปิดกันเถอะ เย้มันได้ผลล่ะ รีบออกไปกันเถอะเย้ เอาไปกันเลยมาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
โอ้โหช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ว่าละลายแล้ว เราจะทำยังไงกับมันดีอะ เธอหัวเราะเร็วเกินไปนะฟีบี้แต่ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้วเมื่อไม่นานนี้ฉันเห็น life hack ที่ ติ๊กต็อก ในการวาดรูปด้วยช็อกโกแลต งั้นมาลองกันเลยอืมช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ตอนนี้ต้องวาดเป็นรูปหัวใจ อ๋อใช่น่ากินมาก
Cool.
ให้สิบเต็มสิบไปเลย ตอนนี้เธอเปิดฝาได้แล้วล่ะ ได้เลยฉันได้ช็อกโกแลตแท่งแบบแช่แข็งแต่แบบนี้ก็ดีกว่านะเดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกให้หมดก่อนแล้วก็มาลองกัน กลิ่นหอมมาก อ้ายเจ็บจังเลย แล้วเข้าสิหักสิช็อกโกแลตโง่ เจนช็อกโกแลตแท่งนี้ไม่อยากของฉันกินนะมันไม่หักเลยสักนิด เอาล่ะจะลองเลียแล้วกัน อืมอร่อยจังเธอนี่แปลกจริงๆฟีบี้มันดูดีกว่าว่าเธอจะวาดรูปช็อกโกแลตด้วยอะไรอีก ดูสิมันคือแมวเหมียวแสนน่ารัก ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้นแต่ยังอร่อยเกินบรรยาย อร่อยจังส่วนเธอก็เลยช็อกโกแลตต่อไปนะ เปิดหลังจากสามสองหนึ่ง โอ้โหมันคือบะหมี่จีน ฉันได้แบบแช่แข็งอะทำไมโชคร้ายแบบนี้มันดูไม่น่ากินสักนิด ส่วนฉันได้บะหมี่ร้อนๆแสนอร่อยงั้นก็มาลองกัน ฉันชอบบะหมี่จีนมันอร่อยมาก โอ้แต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผ็ดจังเลยฟีบี้ช่วยฉันด้วยทำอะไรสักอย่างสิ จริงด้วยฉันสามารถละลายบะหมี่ด้วยลมหายใจสุดร้อนแรงของเธอเจ๋งจังนี่แหละที่ฉันต้องการ อืม อร่อยจังเลยขอบคุณนะเจนที่ช่วยบะหมี่ให้นะ โอ้โทษทีก็มันอร่อยมาก แล้วใครจะเปิดก่อนดี ดูนั่นสิ ฉันเป็นคนแรก โอ้โห ฉันได้พิซซ่าเจ๋งไปเลย แถมมันยังร้อนๆอยู่ด้วย มันดูน่ากินแล้วก็มีกลิ่นหอมอร่อย ต้องลองเดี๋ยวนี้ โอ้โหเธอยังมีชีสยืดๆด้วย เจน เธอน่าจะลองเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ของฉัน เปิดฝาของเธอเร็วเข้า ก็ได้มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไรอ่ะ โอ้โห ฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ของฉันมันถูกแช่แข็งแย่ที่สุด ไม่มีชีสยืดด้วย แถมฉันไม่สามารถกัดมันได้อีก ทำไงดีเนี่ย ฟีบี้ฉันอยากกินพิซซ่าอร่อยๆแต่ว่าฉันมีน้ำแข็งอะ ฉันแล้วต้องทำยังไง เอาพิซซ่าเข้าปากสิเดี๋ยวฉันช่วยเอง แล้วฉันจะปิดปากให้เธอ โอ้เย่มันได้ผล แล้วเธอคิดว่าไง ฟีบี้ขอบคุณนั้นได้ช่วยมาอร่อยมากๆเลย โอ้เจนฟันหายไปอะ อะไรนะ ไม่จริง เอาไม่นะฟันของฉันมันสวยขาวและก็สวยงามและร้ายที่สุดฉันจะไม่กินพิซซ่าห่วยอีกแล้ว เจนเธอกินพิซซ่าของฉันได้นะ มันทั้งร้อนและก็อร่อยมากด้วย อะไรอยู่ใต้ฝาของฉันกัน อะไรอะอยากเล่นในนกสู้กันเหรอ ก็ได้มันเลย รู้ไหมแข่งกับฉันไม่มีประโยชน์หรอก เพราะฉันต้องชนะแน่นอน เห็นไหมล่ะ เอาล่ะมาดูกันว่าคืออะไร เออ ฉันไม่เข้าใจเลยอะมันคืออะไรเนี่ย มันดูแปลกๆ ไม่เข้าใจอะแล้วเธอได้อะไร
Okay.
โอ้โห มันคือจุ๊บจุ๊บ หมายความว่าฉันได้อมยิ้มที่ละลายแล้ว ฉันโชคดีจริงๆ จุ๊บจุ๊บน่ากินจัง อืม อร่อยมากโอ้ลิ้นของฉันติดนะ เจ็บจังเลย โอ๊ยโอ๊ยไม่นะ ฉันไม่อยากเจ็บนั้นอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะแกล้งเจน ในตอนที่เธอไม่ได้มอง ฉันใช้ลิ้นปลอม และแกล้งมันติดอยู่ อยากรู้จังว่าเธอทำยังไง เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว เจน เจนช่วยฉันด้วยลิ้นของฉันติดอยู่กับอมยิ้มนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเพื่อนฉันดึงเฮ้อสำเร็จ โอ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะ ลิ้นปลอมกันเหรอมันตลกเลย เอาล่ะมาลองอมยิ้มของฉันกันดีกว่า ดูไหมว่าฉันทำอะไร หากเราจุ่มคาราเมลเล็กน้อยที่ปลายหลอดแล้วก็เป่า มันจะเป็นลูกบอลคาราเมลสุดเจ๋ง โอ้เจ๋งไปเลย เธอต้องการอะไร ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะใครชนะได้เปิดก่อน ง่ายมากฉันชนะ นี่มือนะ โอ้โหว้าวฉันได้นักเก็ตแล้วมันก็ร้อนด้วย ใช่ เห็นไหมล่ะ นักเก็ตร้อนๆถึงจะอร่อย โอ้ยร้อน ต้องเป่าสักหน่อย ตอนนี้แหละมันลองกัน อร่อยจัง เจนอย่าแตะต้องนักเก็ตของฉันเด็ดขาดนะ ดูของเธอสิ ก็ได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องได้นักเก็ตแช่แข็งอะแต่ฉันต้องทำยังไงกับมันดี โอ้ยมันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งด้วย โอ้ยแค่กัดก็เจ็บแล้ว มันกินไม่ได้เลย ต้องทำให้มันอุ่นด้วยอะไรสักอย่าง ฟีบี้ขอยืมที่หนีบผมแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นก็รอให้นักเก็ตอุ่นหวังว่าจะพาเร็วๆนะ ฉันไม่ได้นอนนะ ฟีบี้ฝันถึงยูนิคอร์นเหมือนกันหรือเปล่า โอ้โหนักเก็ตของฉันได้ที่แล้วเจ๋งไปเลย มาลองกัน ดูสิมันน่ากินแค่ไหน อร่อยมาก ฉันขอเริ่มก่อนนะ
Okay.
เอาเย่ขอบคุณ ฉันได้วาฟเฟิลแต่ว่ามันถูกแช่แข็งอะแถมมีควันออกมาด้วย เอาเนยออกไปก่อน ตอนนี้ก็มาลองกัน บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้นะเธอเปิดฝาได้แล้ว เลิกหัวเราะสักที เอาว้าวฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆแสนอร่อย เจ๋งจังเลย ตอนนี้มาลองกัน อ่ะอ่ะมันร้อนมากอะฉันลืมไปว่าอาหารร้อนๆไม่ได้อร่อยเสมอไป เฮ้ย ขอบคุณนะเจน เธอช่วยฉันไว้ ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้ว แต่ฉันจะใช้ส้อมกับมีด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป่านิดหน่อย แล้วก็ลอง อืม โอ๊ยโอ๊ยเจนเธอทำอะไรอะระวังหน่อยสิ ฉันจะพยายามทำวัฟเฟิลให้แตกไง โอ้มันแข็งมาก ฉันไม่อยากให้ฟันหักอะไม่นะฉันไม่ชอบเลยมันทั้งแข็งและก็เย็น ฉันว่านั่งดูเธอกินวัฟเฟิลแสนอร่อยดีกว่า โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เจน ฉันจะแบ่งของอร่อยให้เธอด้วยนะ มากินวัฟเฟิลแสนอร่อยด้วยกันสิ เร็วเข้า มันรออยู่นะ เอาเย้มา วันนี้เป็นวันที่ดีที่เราได้ย้ายเข้าห้องใหม่ อ๋อ ไม่เหมือนอย่างที่ฝันเลย มันฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อะอย่ากระโดดนะ ฉันไม่อยากลืมตาดูเลย เราต้องคิดอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะมาที่นี่ฉันได้คิดดีไซน์ของห้องในฝันไว้แล้ว เราต้องลงมือทำด้วยกัน มันน่ารักมากเห็นไหมเธอคิดว่าไงเวนสเดย์ มันสดใสเกินไป อย่างที่สองฉันมีภาพวาดของตัวเองแล้ว เพราะอย่างนั้นฉันไม่สร้างห้องของเธอแน่นอน เธอไม่ชอบเหรอ ฉันต้องการสีดำนะ และฝั่งที่เป็นสีดำจะเป็นฝั่งของฉันเอง เธอไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้าเข้ามาแม้แต่ขาเดียว ตอนนี้เธอทำทุกอย่างให้หมด ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย โอ้โห อย่างนั้นก็ได้เหรอ ฉันทาสีข้างในของห้องตัวเองเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นต้องกำจัดใยแมงมุมที่น่าขนลุกออกไปให้หมด เอ้ยน่ากลัวชะมัด ตอนนี้ก็ทาสีได้แล้วเป็นสีรุ้งที่ฉันชอบ มันต้องมีสีสันหลากหลายมากมายแน่นอน ส่วนห้องของฉันจะออกมาไก๋ๆทาสีให้ทั่ว ตรงนี้ด้วย เรียบร้อย
What?
แล้วใครมากัน จะไปดูเดี๋ยวนี้เลย อ๋อ คนส่งเอาเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋ง สวัสดี สวัสดีค่ะ เวนสเดย์เธอเห็นมะเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋งเลย ฉันมีเตียงสองชั้น และข้างใต้จะมีโลกสีรุ้งของตัวเองด้วย โอ้ ของเล่นของฉันระวังด้วยนะคะ ว้าว พวกเขาจัดใต้เตียงไว้ให้เราด้วย เจ๋งไปเลย
Nice.
และอย่าลืมไฟสวยๆด้วยนะ หมอนนุ่มๆของฉันที่แม่ให้มา และก็ pop it หลายๆอันเลย สวยงามทุกคนทำได้ดีมาก ห้องเก๋ไก๋สุดยอด ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ฉันจะไปบ้านใต้เตียงของตัวเอง โลกของฉันสวยงามมาก เวนส์เดย์มาเที่ยวบ้านฉันได้นะ ไม่มีทางซะหรอก ติงฉันต้องการความช่วยเหลือ แกต้องเอากล่องที่เป็นของฉันมาให้ ใช่แล้วกล่องสีดำนะ เยี่ยมมาก มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
Hmm.
สุดยอด ฉันต้องการกระดานเพื่อทำเตียง และอย่าลืมสว่านด้วย มาเร็วฉันจะจับเอง ส่วนแกจับตะปู เยี่ยมมาก ตอนนี้ต้องติดตั้งเตียง ทำคนเดียวได้ไหม ตรงเป๊ะ กระเป๋าเดินทางของฉันเอง อะไรอยู่ข้างในนั้นเหรอ ก็อย่างเช่น มือหรือกระดูกของแซม และนี่ก็เพื่อนฉันเอง แมงมุมตัวโปรด ซึ่งมันอยู่ใต้หลังคาของคุณย่า เป็นของตกแต่งที่ยอดเยี่ยมมาก และของว่างมาเติมที่ชั้นนี้ด้วย เทียนสองสามเล่ม และฉันไม่สบายใจถ้าไม่มีแมงมุม เพราะอย่างนั้นต้องแขวนไว้ตรงนี้ สวยงามมาก และจากนั้นฉันต้องการม่าน ซ่อนจากอีนิดไง ตรงนี้มีมือของศัตรูของฉัน ตามที่พวกเธอเข้าใจเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ติงไปเอาเครื่องพิมพ์ดีดของฉันมา ในวันศุกร์ที่สิบสามฉันต้องส่งงานตอนใหม่แล้ว เพราะงั้นต้องรีบทำงาน ปราสาทสีดำในแผ่นดินสีดำและในโลงศพสีดำ ลาลาลาไงติง มาทำเล็บด้วยกันมะ เป็นสีฟ้านะ มันสวยมาก โอ้ใช่ เรายังไม่ได้ทำหน้าต่างเลยอะต้องทาเป็นด้วยสีเล็บ ฉันมีเยอะมาก มันต้องออกมาสดใส โอ้ ห้องนั้นน่ากลัวจังเลย ทำไมเธอถึงพ่งกลัวล่ะ ดูเหมือนจะสับสนนะ ส่วนห้องของเธอดูเหมือนยูนิคอร์นกำลังป่วย ฉันลืมสร้างที่อยู่แสนสบายให้กับสัตว์เลี้ยงของฉันไปเลยอะฉันต้องการเตียงนุ่มๆอย่างแน่นอน แล้วก็แครอทสดๆของโปรดด้วย และนี่คือกระต่ายของฉัน เดซี่ดูสิสวัสดีนี่คือบ้านใหม่ของแกนะ เจ้าขนปุยตัวน้อยของฉันมีหมวกด้วยน่ารักจังเลย
What?
อะไรกระต่ายงั้นเหรอ เธอมีสัตว์เลี้ยง แมงป่องสัตว์เลี้ยงของฉันเพิ่งตายอย่างอนาถฉันไม่อยากพูดถึงมันเด็ดขาด ติงอย่ารบกวนฉัน ฉันกำลังเศร้าอยู่ แกเอาน้ำตาของฉันไปทำไม จะไปทำเวทมนต์งั้นเหรอ ทำไมแกถึงเทที่หลุมศพของแมงป่องของฉัน แกชุบชีวิตให้มันจริงๆงั้นเหรอ แมงป่องของฉันมีชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้มันกลายเป็นแมงป่องซอมบี้ ฉันดีใจจังเลย ฉันชอบเพลงนี้จังเลย มันเจ๋งสุดๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าดนตรีคลาสสิกแล้ว เวนส์เดย์เล่นเพลงโบราณได้ยังไงกันเนี่ย ทำลายอารมณ์ฉันชัดๆเลย เวนส์เดย์เธอต้องจำมาตรการสุดโต่ง มาฟังเพลงเกี่ยวกับความรักกัน ฉันรู้สึกว่าหูของฉันกำลังจะแตกเพราะเพลงห่วยๆของอินนิด เดี๋ยวฉันต้องแสดงให้เธอดูว่าเพลงจริงๆเป็นยังไง ปิดไฟ ตอนนี้ไม่มีเสียงเพลงป๊อปมารบกวนฉันแล้ว มันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นมองมาที่ฉัน ไม่มีเพลงแต่ยังเต้น เวนส์เดย์เธอปิดไฟทำไม ฉันกลัวความมืดนะ เปิดไฟ โอ้เย่ จริง แกไปปิดไฟเดี๋ยวนี้ แล้วอย่าให้อินิดเปิดไฟได้อีกนะ ติง อย่าแม้แต่จะแตะนะ ฉันทำเล็บให้เธอแล้วก็นวดมือให้แกด้วยนะ อย่าปิดไฟ เวนส์เดย์ฉันรับมือสองคนไม่ไหวอะ ติงฉันขอโทษ แต่ต้องกำจัดแก เอาไม่นะ ติงกระเด็นไปที่น้องกระต่ายของฉัน เล่นเบาๆแล้วกัน เกมนี้สนุกจังเลย โอ้ยท้องกำลังส่งเสียง แต่ว่าได้เวลากินแล้ว ต้องกินอะไรสักอย่าง แต่อะไรล่ะ ฉันจะสั่งตู้เย็นที่เต็มไปด้วยของอร่อยมา โอ้ คนส่งของมาส่งแล้ว ฉันกำลังไป สวัสดีค่ะ ตามฉันมาเลย วางตู้เย็นไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณ ลาก่อนคุณคนส่งของ ในที่สุดก็ได้กินแล้ว แล้วมีอะไรบ้าง โอ้ว้าวหมากฝรั่งสุดโปรดของฉัน เจ๋งมาก มาลองกัน อร่อย น้ำอัดลม นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันยุ่งมากจนลืมเรื่องอาหารไปเลย เราต้องหาอะไรกิน มีอะไรอยู่ในลังของฉันบ้างนะ แต่ว่ามีฝุ่นเยอะมาก โอ้ว้าว ในนี้มีเยลลี่ลูกตาสุดโปรดของฉันอยู่ วิเศษมาก ติง ไปเอาเครื่องดื่มมาให้ฉันหน่อย เยี่ยม หวังว่านี่จะเป็นเลือดนะ โอ้ ใช่จริงๆ อินิดไม่ต้องกลัวมันแค่น้ำเชอรี่ ที่นี่ยังสดใสไม่พอ ฉันอยากจัดปาร์ตี้ ในกล่องมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเลย ดิสโก้บอลสำหรับปาร์ตี้สุดเก๋ สวยงาม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกดปุ่ม โอ้ว้าวเจ๋งไปเลย ฉันต้องโทรหาเพื่อนสาว สาวๆมาหาฉันเร็ว ฉันกำลังจัดปาร์ตี้แบบจัดเต็ม รักนะรออยู่ โอ้เพื่อนๆมาแล้ว เร็วมาก สวัสดีโซฟีเรเชล ไปที่ห้องใหม่ของฉันกันพวกเธอยังไม่เห็นเลย ฉันขอเปิดเพลงนะ เยี่ยม มาเต้นกัน งั้นถ่ายเซลฟี่ไปที่เรือกันเลย พวกเราสวยมาก อีนิดเธอมีห้องสุดยอดมากเลย ขอบคุณ เดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้นะ อีนิดใครคือเพื่อนบ้านเธอ นั่นมันเวนส์เดย์ เกิดอะไรขึ้นนะ แอบไปดูกันดีกว่า ค่อยๆนะ เรเชลระวังด้วย ฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรได้บ้าง สวัสดีทุกคน แม่จ๋า เคซี่เธอเป็นคนตลกนะ ทำให้คนอื่นกลัวแบบนั้นตลอดเลย บินไปแล้วแต่ช่างเถอะ ยังดีที่เจสสิก้ายังอยู่กับฉัน อย่ากินฉันเลยผีร้ายเธอบินไปหรือยัง แม่จ๋าเวนส์เดย์อย่านะ อีนิดนี่คือเพื่อนของฉันเจสสิก้าและแมงมุมด้วย แซมรู้จักกันไว้นะ ฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ มานั่งด้วยกันสิ มีที่ว่างด้วยนะ เอาแมงมุมของเธอมาให้ฉัน ฉันมีหมวกให้มันด้วย ตอนนี้น่ารักขึ้นเยอะ แล้วเจสสิก้าฉันมีเสื้อผ้าสวยๆให้ มันเข้าแน่นอนผมทรงนี้ ชุดสีชมพูด้วย เครื่องประดับเยอะๆ และก็ โอ้เธอสวยมาก คงดีที่เราได้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเวนส์เดย์ฉันมีกิ๊บติดผมน่ารักน่ารักให้ เอานะ ก็ได้เอามาสิ อย่าทำตาแบบนั้นอีกนะ ไม่อย่างนั้นความน่ารักทำให้ฉันป่วยได้ อินิดเธออุ่นจังเลย ฉันชอบมันนิดหน่อย